พรหมชารดีกายัง ในพรหมชาระสูตร ตีกาจริเยนะ พระตีกาจารย์ วุตตังกล่าวไว้แล้ว อิติว่า วทันติ นะครับ ตัวนี้โยก เอกเจ อาจะ หรือว่าเกจิ อาจริยา อาจารย์บางพวก วทันติ กล่าวอิติว่า อภิภวิตวาวีติกเมมัคเขนะ มัคคะปฏิอธิวาสนีสติปิ อันนี้เป็นลักษณะนะครับ แม้เมื่อ มัคคะปฏิอธิวาสนี แม้เมื่อ มัคเขนะ การยังมัคให้จดด้วยมัคหยุดอยู่ อภิภวิตวาวีติกมณี ในเพราะถูกข่มขืน สติมีอยู่ มิจฉาจารโรนะโหติ มิจฉาจารย่อมไม่มี ปุริสสะเกบุรุษ อภิภุยมานัสสะอิทิยา ผู้ถูกสตรี ถูกสตรีข่มขืนอยู่ ปุริมุปนะเสวนาภิสันธิปโยคาภาวะโต เพราะไม่มีความพยายามต่อเนื่องกันในอันเสพ ซึ่งเกิดขึ้นก่อน ต่อมานะครับ เอเก ตัวนี้ เอเก อาจริยา อาจารย์บางพวก วทันติ ก็กล่าวอิติว่า เสวนจิตเตสติ เมื่อความคิดจะเสพสติมีอยู่ ปโยคาภาโว ความพยายามไม่มี นับประมาณนางโหนติ ไม่เป็นประมาณ เยพุเยนะ อภาวโตเพราะเยพุเยนะโดยมาก อิทธิยาสติ อภาวโตไม่มี เสวนปโยคสะไม่มีความพยายามในอันเสพตถาภาเวสติ เมื่อเป็นอย่างนั้น มิจฉาจารโร นสิยา มิจฉาจารก็ไม่พึงมี อิทธิยาเกสติ อุปถาปิตะเสวนะ จิตตายปิ แม้ผู้มีจิตคิดจะเสพปรากฏขึ้น ปุเรตลัง ก่อน เสวนปโยคาภาวโตเพราะไม่มีความพยายามในอันเสพ ตัสมาเพราะฉะนั้น บัณฑิตเตนะ บัณฑิตทัตตพังพึงเห็นสันนิษฐานอิติว่า อัตถกถาจริเยนะพระอัตถกถาจารย์ วุตตากล่าวจัตตารโรสัมภารากล่าวองค์สี่ไว้ อุกังสะโต โดยกำหนดอย่างสูงสุด ปุริสสะวเสนะด้วยอำนาจแห่งบุรุษอิติดังนี้ อาสายะด้วยความหวังว่า อัญญถา เมื่อถือเอาโดยประการอื่น อิทธิยาปุริสกิจจกรณกาเลในเวลาที่สตรีทำหน้าที่บุรุษ มิจฉาจารโรนสิยามิจฉาจารก็ไม่พึงมี ปุริสสะอปิแม้แก่บุรุษ เสวนปโยคาภวโตเพราะไม่มีความพยายามในอันเสพ
ไม่ใช่พี่ อันนี้ผมเข้าใจ
ปณะก็ เอถะ
อ๋อนี่อานี่มา
อธิ กาเร ในอธิการนี้ อิทังสันนิฐานัง มีสันนิฐานดังนี้ อิติว่า มิจฉาจาโรมิจฉามิจฉาจารามิจฉาจาร ปวัตติตัสสะปุริสสะ บุคคลสะที่บุคคลเป็นไปตามชอบใจอัตโนของตนรุจิยาตามความชอบใจอัตโนของตนตโย สัมภารามีองค์สาม มิจฉาจารามิจฉาจาร ปุคคลสะแห่งบุคคลปวัตติตัสสะที่บุคคลให้เป็นไป พระกาเรนะโดยพละการตโยสัมภารามีองค์สามอิติเพราะเหตุนั้น จัตตารโรสัมภารา มิจฉาจารจึงมีองค์สี่ อนะวเสสะคหะเนนะ เพราะกำหนดองค์ที่ไม่มีส่วนเหลือ อิติวุตกะวรรณนา อัตถกถาอิติวุตกะอิติว่า ตถาอธิการเรในอธิการนี้ตโยมิจฉาจารามิจฉาจาร ปุคคลสะแห่งบุคคลอัตโนรุจิยาปวัตติตัสสะที่บุคคล ประพฤติเป็นไปตามความชอบใจอัตโนของตนตโยสัมภารามี องค์สาม มิจฉาจาราบุคคลสะแห่งบุคคลพลการเรนะปวัตตัสสะที่เป็นไปโดยพลการตโยสัมภารามีองค์สามอิติเพราะเหตุนั้น บัณฑิตเตนะบัณฑิตทัตตภา พึง เห็นว่า มิจฉาจารามี มิจฉาจาราสัมภาราจตารโรมีองค์สี่ อนะวเสสะคหะเนนะ โดยกำหนดองค์ที่ไม่มีส่วนเหลือ ปณะแต่ว่า ตีหิ สัมภาเรหิด้วยองค์สามเอวะเท่านั้น อัฏฐสิทธิก็สำเร็จได้ อิติดังนี้